ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอยสะเก็ด ขอต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอยสะเก็ด ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ ภายใต้การบริหารงานโดย นางพิชยพัฒน์ ศรีประสิทธิ์ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอดอยสะเก็ด มีบุคลากรในสถานศึกษาทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสี่ คน มีกศน.ตำบล สิบสี่ แห่ง และห้องสมุดประชาชนอำเภอ หนึ่ง แห่ง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอยสะเก็ด ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขขึ้นในสถานศึกษา เพื่อดำเนินการป้องกัน เฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหานักศึกษาอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง มีกระบวนการดำเนินงานและผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขดังนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการป้องกัน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอยสะเก็ด ได้ดำเนินงานกิจกรรมแกนนำห้องเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขทุกชนิดมีคณะกรรมการแบ่งเป็นตำบลจำนวน สิบสี่ ตำบล โดยมีห้องเรียนสีขาวทั้งหมดจำนวน สิบสี่ ห้องของกศน.ตำบลทั้ง สิบสี่ แห่ง ได้ดำเนินการจัดประกวดและประกาศผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุขดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท มาตรการที่ สอง มาตรการค้นหา ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอดอยสะเก็ด มีข้อมูลนักศึกษารายบุคคล ได้มีการดำเนินการเยี่ยมบ้านโดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา เพื่อติดตามดูสภาพจริงของนักศึกษา สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มติด กลุ่มเสพ กลุ่มค้า ได้มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในสถานศึกษาให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานต้นสังกัด กระทรวงสาธารณสุข และหน่วยงานอื่น สถานศึกษาได้มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ กศน.อำเภอดอยสะเก็ด เพื่อให้นักศึกษาได้ปรึกษาปัญหาไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หรือสื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรม ชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการเป็นแนวทางในการดำเนินงาน มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข สถานศึกษามีการดำเนินการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย สาธารณสุขอำเภอดอยสะเก็ด เทศบาลตำบลเชิงดอย เทศบาลตำบลดอยสะเก็ด มีการกำกับติดตามประเมินผลและรายงานผลการดำเนินงาน ดำเนินการตามมาตรการป้องกันแก้ไขพฤติกรรมเสี่ยงของนักศึกษา โดยผ่านการจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมให้ความรู้นักศึกษากศน.อำเภอดอยสะเก็ด เช่นโครงการ To be Number One โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม โครงการอบรมลูกเสือและอาสายุวกาชาด และโครงการอื่นๆ ที่จัดร่วมกับภาคีเครือข่ายของกศน.อำเภอดอยสะเก็ด เพื่อขับเคลื่อนโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดสารเสพติดและอบายมุขต่อไป